ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะก็ มาพบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะเจอกันวันนี้ก็จะมา วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่ง ในคลิปนี้เนาะคลิปนี้หรือวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันศุกร์เนาะศุกร์ที่ สิบสองธันวาคมหกแปดนะครับ การ งวดนี้เนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันศุกร์นะครับ งวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะพุธที่ สิบธันวาคมนะครับวัน <coughs> ตัวเลขที่ ลุงตั่นให้ไปเนี่ยนะครับ ก็ กลุ่มที่ใช้ หลักแสนหลักหมื่นเนาะเป็นเลขล่างเนี่ยเนาะก็คงโชคดีกันไปเนาะ ลุงตั่นวาง สี่สองไว้เนาะก็ปรากฏว่า มาสี่สองเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้ เลขสองหลักนี้เป็น เลขล่างเนาะ ก็ถือว่า มา ตรงๆเลยนะครับ ส่วนตัวเลขในตารางนะถ้าพี่น้องสังเกตดูเนี่ยนะครับสูตรเหมือนกันสองตัวเนาะ ก็จะมีหนึ่งเจ็ดด้วยเนาะซึ่งก็ไปตรงกับ บนนะครับ ก็ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากลุงไปก็ คงโชคดีกันเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบสองธันวาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการวิเคราะห์
หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันศุกร์ที่ สิบสองธันวาคมหกแปดนะครับ การ วิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมวันนี้นะครับลุงตั่นก็ ยังใช้การเทียบนะครับผลลัพธ์จากสูตรสองสูตรเนาะ ก็คือ สูตรเหมือนกันสองตัวกับกลุ่มเลขกำลังวันเนาะซึ่ง ตามสถิติเนาะ การใช้รูปแบบนี้ก็ถือว่า ตัวเลขในตารางเนี่ยก็เดินดีมาโดยตลอดเนาะ ก็เลยยังใช้ รูปแบบนี้ในการนำเสนอนะครับ อันดับแรกนะครับลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์มาวางในตารางกันก่อนเนาะ หลังจากที่มีการ วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเนาะ แถวที่หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะก็คือ เจ็ดเนาะ ได้เจ็ดนะครับ ต่อมา แถวที่สองได้หกนะครับ แล้วก็ แถวที่สามได้สามนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ เจ็ดเนาะ เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ ฝั่งนี้เป็นหกเนาะ ต่อมาหก หกแล้วก็เจ็ด ฝั่งนี้เป็นห้านะครับแล้วก็แถวที่สามนะครับ สาม สี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสอง ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ จากสูตรเหมือนกันสองตัวนะครับ ทีนี้มาดูเลขกำลังวันเนาะก็จะ แบ่งเป็นกลุ่มเลขเด่นเนาะก็จะใช้ ตารางข้างบนนี้ในการวางตัวเลขนะครับ ส่วนรองลงมาก็จะใช้ ตารางข้างล่างนี้นะครับ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับเริ่มต้นที่ สี่นะครับ สี่ ห้า เจ็ดเนาะ รองลงมาก็จะเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์เป็นหกนะครับเป็นสอง แล้วก็ เก้านะครับ จากการสังเกตนะครับตัวเลขในตารางเนาะ ตัวที่เหมือนกัน นะครับก็จะมี สองเนาะ มีสองมีสี่นะครับมีห้า มีหกเนาะแล้วก็เจ็ดนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ก็มาพิจารณา กลุ่มเลขเด่นเนาะโดยพิจารณาจากตัวเลขใน สองตารางนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เด่นเนาะ เด่นประจำงวดวันที่ สิบสองธันวาคมเนาะก็จะมี ศูนย์นะครับ มีสอง มีเจ็ดเนาะแล้วก็ เก้านะครับ นี่ก็คือชุดเด่นนะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือ ชุดสองตัวนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เก้าเนาะ ห้า สอง หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดเนาะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ชุดสองตัวเนาะทีนี้มาดูสามตัวนะครับ สามตัวก็จะมี สองหกเจ็ด สองหกเจ็ด สามเจ็ดเจ็ด สี่ห้าสองเนาะ สี่ ห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ หกสองเก้านะครับ อ่านี่ก็เป็นชุด สามตัวสองตัวนะครับแล้วก็กลุ่มเลขเด่นเนาะ ที่ได้จากการวิเคราะห์ จาก ผลลัพธ์ในสองตารางนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์นะครับก็ ลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะเกี่ยวกับ รูปแบบในการนำเสนอเนาะก็ยังใช้การเทียบนะครับ ผลลัพธ์จากสูตรสองสูตรกันอยู่นะครับก็คือ ผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกันสองตัวนะครับและก็กลุ่มเลขกำลังวันนะครับซึ่งก็ ลุงตั่นใช้รูปแบบนี้มานานเนาะ ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนี่ยก็ถือว่า เดินดีมาเกือบทุกงวดเลยนะครับเพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางให้ได้รับชมเนี่ยอาจจะ ไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองเนาะแต่ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็คงโชคดีกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ